บรรยากาศการท่องเที่ยวหลายพื้นที่คึกคักเต็มรูปแบบ หลังสถานการณ์โควิดคลี่คลาย แหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะพื้นที่อุทยานได้รับความนิยมสูงสุด กรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารายงานสถิติการเดินทางบนฝั่งและเกาะแก่งต่างๆ ของจังหวัดสตูลตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม สี่ เดือน พบนักท่องเที่ยวทะลุ สี่แสน คน รายได้สะพัดกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ที่จังหวัดสตูล นักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศ โดยเฉพาะจาก สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้กว่า เจ็ดร้อย คน มุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติตะรุเตาจังหวัดสตูล เพื่อพักผ่อนหย่อนใจร่วมกับครอบครัว และร่วมกิจกรรมที่ทางสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูล ได้ร่วมกับอุทยานแห่งชาติตะรุเตา ได้จัดงานวิ่งย้อนรอยประวัติศาสตร์ตะรุเตาครั้งที่ สิบเก้า โดยกลุ่มนักวิ่งและนักท่องเที่ยวหลายร้อยคน พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชื่นชอบในบรรยากาศและธรรมชาติของอุทยานแห่งนี้ โดยเฉพาะประวัติศาสตร์ที่เคยเป็นสถานที่คุมขังของนักโทษการเมืองในอดีต เป็นเรื่องเล่าและตำนานที่น่าสนใจ โดยกิจกรรมจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปุณณานันท์ทองหยู ผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูลเปิดเผยว่า หลายแหล่งท่องเที่ยวทั้งทางบกและทางทะเล โดยเฉพาะตามเกาะแก่งได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วสารทิศ มาพักผ่อนหย่อนใจและมาสัมผัสธรรมชาติทางทะเลกันเป็นจำนวนมาก โดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาท่องเที่ยวทางทะเลและสัมผัสธรรมชาติ และเร็วๆนี้จะมีการจัดงานกระตุ้นการท่องเที่ยวต่อเนื่อง ด้วยกิจกรรมการแข่งขันตกปลาสตูลลังกาวี ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า มีนาคมนี้ ที่ท้องทะเลจังหวัดสตูล โดยตั้งเป้านักกีฬาตกปลาจากประเทศเพื่อนบ้าน และนักท่องเที่ยวตามเข้ามาไม่น้อยกว่า ห้าร้อย คน คาดการรายได้จะสะพัดในพื้นที่ไม่น้อยกว่า สิบ ล้านบาท กรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา รายงานสถิติการเดินทางบนฝั่งและเกาะแก่งต่างๆของจังหวัดสตูล ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม สี่ เดือน พบนักท่องเที่ยวทะลุ สี่แสน คน รายได้สะพัดกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ส่องใต้นิวส์ รายงาน